สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ มาพบกับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ วันนี้ไม่ได้มาทำครัวให้ดูนะ แต่จะมารีวิวอุปกรณ์ภายในครัวที่ซื้อมาใหม่อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้คือมันเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยนะครับทำกับข้าวอยู่กับบ้านนะครับ หลายคนอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดนะครับ ไม่สะดวกที่จะใช้เตาแก๊สนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้ออุปกรณ์ทำครัวเนี่ยเข้ามาบ้านนะครับ มาทดลองดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แทนของเดิมที่มันใช้ไปนานๆนะฮะ เอาสรุปง่ายๆก็คืออยากได้ใหม่นั่นแหละ <laughs> ไปอ้อนคุณภรรยามานะ และที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ มีสองตัวด้วยกัน อันนี้ไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันนะ ซื้อแยกชิ้นกันนะครับ นั่นก็คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Xiaomi กับหม้อนะครับ หม้อสำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัวเลยนะครับว่าอ่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันใช้งานยังไงเนาะไปมาแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาหม้อไว้ทีหลัง นะ ไว้ทางไหนดี อ่ะ ทางนี้ กล่องของเขาก็จะเป็นกล่องของ Xiaomi เลยนะนะครับ เป็นหม้อ เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Xiaomi นะครับ นี่ ข้างในเขาก็จะ ใส่โฟมกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะ นี่ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้ว ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะ เป็นภาษาจีน ภาษาจีนทั้งเล่มเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้า นี่ มีถุงพลาสติกห่อมาด้วยปุ๊บ อ่า นี่นะครับอ่ะแกะนี่ก่อน ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบ ใช้กับไฟบ้านเราได้เลยนะใช้ปลั๊กกับไฟบ้านเราได้เลยปลั๊กไฟบ้านเราอะไรนะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไม่ต้องใช้ตัวแปลงอะไรทั้งสิ้นนี่ งานเขาสวยมากอะเนียนอ่ะ ตัวนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะไม่ใช่เตาไฟฟ้านะนะครับหมายความว่าความร้อนจากเตาเนี่ยมันจะทำงานกับภาชนะ นะครับไม่ได้ร้อนจากเตานะถ้าเตาไฟฟ้ามันจะร้อนที่เตาแต่ถ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแม่เหล็กเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับหม้อโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยเราเอามือวางอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ร้อนเนาะอันนี้เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Xiaomi นะ DCL ศูนย์ ศูนย์ สอง ซี เอ็ม นะครับ เขาก็จะมียางกันลื่นให้ด้วยตรงขอบเนี่ยสามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้ นี่ กันลื่นกันน้ำผมว่า กันน้ำไหลอะไรได้ด้วยนะครับอ่ะผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บเสียงมันจะดังอย่างนี้เนาะนี่ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะ พัดลม แล้วก็มีกันลื่นตรงนี้ด้วย เห็นไหม นะครับกันลื่น เวลาเปิดก็จะกดค้างไว้ เห็นไหมมันจะจะกระพริบ เวลาเปิดใช้งานครับก็แค่หมุน เห็นไหม อันนี้คือไม่มี ไม่มีเตาวางอยู่บนนี้เขาก็จะดังอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยนะครับ เสียงเบามากตั้งแต่เคยใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้ามา เตาตัวนี้เบามากเลย บางทีผมทำรีวิวอาหารเนี่ยเสียงมันจะเข้า ไมค์เนาะเสียงมันดังวู้แต่อันนี้เบามากเลยนะครับ อ่าโอเคตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะน้ำหนักก็ประมาณ อ่าสองกิโล นะครับน่าจะถึงอยู่ประมาณสองกิโล กำลังไฟ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับอันนี้สูงอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวปิดก่อนนะกดค้างไว้ แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับโอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหม้อนะครับหม้อสำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอ่า ทีแรกว่าจะซื้ออย่างเดียวแหละแต่มันไม่ครบเซตไง <laughs> ภรรยาใจดีใจดีซื้อมาให้อีกเซตหนึ่ง อ่า เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อกี้ราคาจะประมาณแปดร้อยนะโดยเฉลี่ยนะ ทุกๆร้านเขาขายก็อาจจะมี แปดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ ส่วนตัวนี้ประมาณห้าร้อยเฉลี่ยแล้วประมาณห้าร้อยเป็นหม้อนะครับ ที่จริงเขามีกระทะด้วยแหละกำลังอ้อนอยู่อ่าเขาก็ห่อโฟมมาเหมือนกันอย่างดีเลยครับข้างในก็เป็น ถุงพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นฝาแก้วนะ เห็นไหม ฝาแก้วหนา ด้ามจับเป็นอ่า คล้ายๆซิลิโคนพลาสติกนะครับมีรูระบายอากาศ หนาใช้ได้เลยอ่ะ อ่านี่ตัวหม้อ น้ำหนักพอๆกับเตาเลยข้างในไม่มีอะไรนะครับนอกจาก แผ่นอะไรเล็กๆน้อยๆเอง ไม่น่าจะเป็นคู่มืออะ หม้อนี้น้ำหนักก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับดูแข็งแรงทนทาน แน่นหนามากแล้วตัวนี้ก็เป็นด้ามจับคล้ายๆกับ ตรงฝานี่นะ อ่า เขาเขาบอกในรายละเอียดว่ามันเป็นหม้อที่แบบไม่มีรอยต่อเลยใช้แบบชิ้นเดียวอะข้างในเคลือบเทฟลอนแล้วก็ ด้านใต้เนี่ย ใช้สองชั้นนะ นี่นะครับ ที่จะใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ตัวนี้ต้องเป็นเหล็กนะ ไม่ใช่แบบทองแดงหรืออลูมิเนียมนะครับเวลาเอาแม่เหล็กเล็กๆมาติดเงี้ยมันจะต้องติด กระทะ และหนามาก ดูไม่ก้องแก๊งเลยนะ อ่า โอเค นี่เห็นไหมสวยเลยเนาะ <laughs> คุณค่าแก่การอ้อนมา เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างสักนิดหนึ่งแล้วก็มาทดสอบให้ดูว่าเวลาต้มน้ำแล้วก็ย่างหมูทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะร้อนเร็วหรือเปล่าเนาะ อ่าผมไปทำการล้างหม้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป เปิดเตา เปิดปุ๊บนะครับถ้าหากว่าหมุน โดยที่ไม่มีหม้อนะครับเสียงเขาจะเตือนอย่างเงี้ยขึ้นเป็นแถบๆเงี้ย ไม่มีหน้าจอดิจิตอลอะไรนะครับมีแค่ปุ่มหมุนปุ่มเดียวตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะ หลังจากเราเอาหม้อเข้าวางนะครับเปิดเครื่อง แล้วก็หมุน นะครับ นี่ ระดับของการทำงาน ความแรงของไฟนะครับ ทั้งหมดมีเก้าระดับด้วยกันนะ โอ้ เดี๋ยวจะเทน้ำลงไปนะครับ ผมจะ เปิด ความแรงสูงสุดเลยนะอ่า เสียงไม่ได้ดังมากเลยนะครับ ความร้อนก็ส่วนใหญ่ก็จะกระจายอยู่ตรงกลางเนาะ เห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับร้อนในระดับ ก็เร็วนะผมว่าอันนี้คือน้ำมันเยอะไงนะครับ ประมาณสัก หกร้อยเจ็ดร้อย มิลลิลิตรได้อยู่นะครับ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าจะ เดือดแรงกว่าเดิมนะครับโอเค ผมจะพอแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะลองไปย่างเนื้อหมูสักอย่างให้ดูก่อนเนาะ อ่า เวลาปิดเครื่องเนี่ยเตาจะไม่มีเสียงพัดลมค้างอยู่เลยนะครับก็คือ จะ หยุดไปเลยอะนะครับไม่ได้เป่าต่อเนื่องนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมันก็จะเป่าสักพักหนึ่งแล้วก็จะดับไป เนาะอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำไปเทก่อน อ่า เทน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่คือน้ำที่เทไปโดยที่ไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะครับ นะไม่ได้ใช้กระดาษเช็ดอะไรเลยคือน้ำไม่เหลือสักนิดเลยเหลืออยู่นิดหน่อย แสดงว่าสารเคลือบเขาโอเคเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาย่างหมูนะจูบเราได้เนื้อหมูสไลด์มาแล้วนะครับเป็นสามชั้นเนาะสมมุติว่าวันนี้เราจะ ทำหมูกระทะแล้วกันนะใครจะทำสุกี้หรือย่างก็ได้เนาะลองดู จูบ เอาความร้อนกลางๆก่อนแล้วกันนะครับอ่า อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยนะครับ อ๋อ ผมว่าโอเคเลยนะ แค่ไฟระดับกลางก็ร้อนขนาดนี้แล้วอะ อันนี้ปรับลดไฟเหลือแค่สองขีดนะ โอเคเดี๋ยวจะหิวมากไปกว่านี้ <laughs> ผ่านไปเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว เตาแม่เหล็กไฟฟ้าและหม้อสุกี้แล้วกันนะครับ Xiaomi นะนะฮะส่วนใหญ่เขาก็จะขายคู่กันหรือว่าใครจะ แยกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมไม่มีขายนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวไม่มีขายเอามารีวิวจริงๆเนี่ยก็ซื้อมาใช้จริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหาลิงก์ทิ้งไว้ให้เผื่อใครสนใจรุ่นเดียวกันนี้นะครับเพราะว่าเขามี เขาน่าจะมีผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวนะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรเงี้ย แต่ผมก็ยังอยากได้กระทะอยู่นะถ้าได้มาเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะจากไปเนี่ยขอชิมที่ย่างเมื่อกี้แป๊บ อืม หมูกระทะชัดๆลืมหยิบน้ำจิ้มมา อ่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวเพราะผมยังมี เมนูแล้วก็ อาหารที่ทำง่ายๆนะครับหม้อทอดก็มีนะครับที่จะทำกับหม้อทอดรวมไปถึงรีวิวของใช้ที่ผมซื้อมาใช้อย่างนี้แหละนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ